ในเต้นเน้นคลาวคลาวที่วงลาวงยา โนราตามทักกับวักรักเร็วไว พอเข้ามารำและเข้ามาทำหน้าที่ น้องพี่ชมศิลกับแม่สินสงสัย
เดี๋ยวถ้าจะไปให้รางวัลให้ซื้อกล้องให้ก็ได้นะ ถ้าจะไปให้รางวัลให้ซื้อกล้องให้ก็ได้นะ ให้สร้างภาพก็ไม่
แม่มานั่งคอยให้กำลังใจ นายหัวใหญ่ต่อเดียวใจออกมา พอว่าตาย่อยช่างร้อยเวอร้อยเวย ไม่ออกมาแก่เลยกันเหล่าเศร้านะ แล้วกับ2 โมงอยู่นานเดินจะเกินเวลา แล้วมินโนราจะเปลี่ยนบท แล้วให้พ่อแม่อดใจฟัง แล้วมินโนราจะเปลี่ยนบท แล้วให้พ่อแม่อดใจฟัง โอ้เลยว่าโอ้รักนะโอ้งาม โอ้รักงาม
อย่ามา
ยังมาตายอยมากันเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ใจก็เล่ามากันทีติวก็ไม่ใจเพื่อพี่น้องนะ มาเรียกว่ากำนู่แม่กลัวนู่ เม็ดแรงกับแม่กลัวจะยกลังงำแข้งนะ อีลูกเบ้าจังหวะออกปากกี่ที่นั่น ออกปากก็ไม่ออกพี่น้องออกปากผมเดิน ไอ้ไปยกลังนำแข้งมา พอมาจักปักพอเดินไปตักแกงออกปากยกหม้อแกงหนาว เอวบางรางนอยอยู่เลยนะแม่นะ ดูเนื้อแม่กลัวนัวคนได้เชื่อที่ชมพู พอผมนั่งกินข้าวไม่รู้อีดิกก้องก็มา อีหยิกก็ไม่อันหยิกเรื่องว่าโนราเอามากันเถอะ ผมว่ามาแล้วไม่กลัวมาแต่ที่จนไม่เอามาไม่ จังหวะที่นี้ก็ไม่เลี้ยงมา แต่แกเนี่ยว่าก้องผมเนี่ยว่าผมโมมาเลยแกไม่อันหยิกเหล่าดูจะพูดโตจะพูดตั้ง <laughs> มากันมากนะพี่น้องนะนี่ดีเราที่นี่พ้นที่ไม่ตก ที่นู้ตกไม่ใช่ปักตำร้อยกันเป็นว่า <laughs> มาตามตั้งพิมพ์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 มาเลยตัวนั้นเนี่ย <laughs> นะครับหนูเอ็นหนูรากินข้าวรอบช่องอะไรด้วยไปใจนะตู้หนาวโอ้กินในกลุ่มและตะมวนไม่ใช่มดตาย <laughs> ไม่ใช่เป็นก้อยนี่ก็ว่าก็อุ่นอยู่เรื่อยๆนั่นพี่น้องนะ
คนเรื่อยเลยแต่ว่ามันเป็นแรงลูก
บาย เป็นเล่งให้เหล่าอ่ะ
แรงขี้ลูก
<laughs> ไอ้โน่เหลืองอะไรนั่น กินก็ไปใจพี่น้องนะไม่ได้ทำปลื้อนะครับ
ขี้ไม่ใช่กินได้
ใช่อะ
ล้อมากะคือแล้ว
<laughs> ผมอย่างมาก่อนนะครับ <laughs> แต่วันนี้ที่ว่าไม่เคยมานะพี่น้องนะน่าเป็นกลางเรกนะพี่น้องว่ามาเคยมาอยู่ที่วัดว่าเตยมือตรงไหนตามมันเกลือเอกใจตามมาด้วยในวันนี้ที่มาโต๊ะเราได้ฮะพอมาตั้งที่เรียกว่าลบไปแล้วนะพี่น้อง
เราไปไหนล่ะ
ปล่อยมันมดตั้งเลยตรงนั้นมันก็ทำไม่ได้ตี
ลงเลย
จึงไม่อ่านมาแล้วละพี่น้องจึงก็เรียกว่าลบไปแล้ว
แล้วไม่ตั้ง
พอเรียกว่าลบโตมาตั้มไม่เป็นที่ไม่เป็นที่กับบ้าแล้วมาตรงมาตั้งมาตรงมาตั้งเปล็ดๆนั่นเลยเดี๋ยวว่าตามมาลาวพี่น้องตามเปล็ดๆตึงรถรอไม่ใช่กายมีดอกพี่น้องนางบนตาล่วงในรถว่าปันปลื้อก็อยากเดี๋ยวปลีดอกกลางทางเลยตาโดน
ก็อย่าวิ่งให้เร็วเลย
ตาหวานนู่นเลยไม่เหยียบผมลงรุ่นเลยพี่น้องกล้ามอยู่กันเปล็ดๆนี่ยังกล้าลบเหลาออกต่างไหนแกมันเก๋มันนะพี่น้อง
แต่กล้องลงไม่แรงว่า
ร้อยเหลาอ่ะ
ดินแดงจุกก็จะวิ่งรถ วิ่งเปล่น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 
ไม่ได้ทำพลื้อนะพี่น้องนะอันดี
รถเก๋ารถเก๋า
รถมันเก่า กองผมตึงว่ารถไม่ก็ยังมาเปล็ดๆปานนั้นเลยพี่น้อง
วิ่งใจรถ
กำลังพัฒนาไม่ได้ทำพลื้อนะพี่น้องนะต่อไปกระบายนะพี่น้องที่ลั่งเวลารับมาตอนนุ่นดำนู่นที่นี่มาหายเลยนี่พี่น้องทีนี้
ควักนายกไว้กัน
<laughs> จำได้เลยก็รับทีลั่งนะพี่น้องนะมาไม่ต้อง
นี่ถ้าคนไม่ตกมาจากปลื้อ
ใจอะ
วิ่งบายเลยถึงโดนดินแดงไง
อ๋อวิ่งบายเลย
นี่คนตอกเรา
ฝนมันตกไม่ได้ทำพลื้อเดือน12
ไอ้นี่ถ้าตัวมันก็ไปเม็ดเหลาเลย
<laughs> ท่วมกันในทีนี้
ตัวเมื่อเลย
<laughs> นะครับมาเร็วถึงเร็วนะครับลุงมินก็ก้มกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระในโบสถ์ในบัวในวัดไกลๆนี้นะเพื่อนนะไหว้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านได้นับถือชาวป่าได้นับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งโพได้นับถือนะเพื่อนนะ ทุกๆคนเลยนะครับพี่น้องนะที่พี่น้องได้นับถือทุกๆองค์และทุกๆคนนะครับ แล้วว่าอย่างเจ้าภาพนะครับก็คือคุณเมย์ ชื่อว่าคุณเมย์บุญอันนี้นะ <laughs> มากินข้าวก็เมืองเลยไม่รู้ไม่ป่าเป็นเมโพถือได้เลยลูกๆแกถือได้ก็ไหว้ไปด้วยทุกคนนะครับในท่านเจ้าภาพนะตรงนะไหว้ผู้ใหญ่กำนันอบตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สบนายกอบตด้วยนะครับ ตั้งนายรองหนึ่งรองสองไปด้วยนะครับตรงนะผู้ช่วยก็ไหว้ไปด้วยนะครับมาไม่มาก็ลูกผมก็ไหว้ตรงนี้นะครับตรงนะ
ไหวเม็ดไหวเม็ด
<laughs> พอกลัวและแม่กลัวด้วยพี่น้อง <laughs>
ไหวเม็ดเลย
ลืมเสียไม่ได้คือผมเป็นพี่น้องในแรงใจนะครับดูมราเป็นซี่ ยอระบำในคืนนี้นะเป็นนะถือว่าไม่ไกลไม่ไกลเป็นน้องก้าวมารับใจนะครับได้คนยังสอบอยู่เลยยังแต่งตัวอยู่ตอนนี้นะครับปลุกมินทำเวลาพอสมควรจะได้พบในออกมาเกบุญกันแล้วนะครับนั่นไหมนะไหว้ไปยังคุณพีด้วยพี่แม็กเกอร์เป็นดูแล้ว
ไปเลย
<laughs> ไม่จะได้โตบอกนี่พี่แม็กว่ามานี่ไม่ใช่โรนี่แต่โตตามไม่เกลือเลยกว่าอีก็มารำนี่มันรู้เองว่าผมเหล่าโดนจริงผมแกรู้เอง มันว่าบ้านนั้นเนี่ยผมมีเนื้อมาตาคือมารำเร็วเกลือ
บ้าเร็ว
<laughs> พอมารำไรเร็ว
บ้าเร็ว
โอ้เกลือกันเลยอัน
เออ
โอ้เกลือกันเลย
เออ
อันนี้มาถ้ามันมาเลยว่าคำเลยมาได้จุดออกรำกันเริ่มจริง
มาเร็วเอ็นลุง
มาไหวเกลือลงมาผมไม่มาตี
โอ้
<laughs>
เออ
ถึงเอ็นรู้เอ็นดูนี่พี่น้องลูกกูตัวกันตาตาอิดปีนี่นางตีกัน
เออ
แต่เดียวเจ้าป่าบัวยักออกมาเลยตายคนไหนเอ็นกันชวน
อ้อนว่าเพื่อนกับลุงเนี่ยนะ
ถึงนอนว่าเพื่อนเลยนะ
ลุง เออ
<laughs> อะไรนะ